เครื่องบินรบ J-10C ของจีนได้กลายเป็นหนึ่งในดาวเด่นของวงการทหารโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยสมรรถนะที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสามารถในการปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น J-10C ได้พิสูจน์บทบาทสำคัญในกองทัพปลดแอกประชาชนจีน และยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรเช่นปากีสถาน และอาจมีแนวโน้มจะเข้าสู่ประเทศในอาเซียนในอนาคต เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดาหาก แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศจากฝั่งตะวันออก ที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทายทางทหาร J-10C เป็นเวอร์ชันส่งออกของ J-10F ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจาก J-10M และ J-10B โดยมีการอัปเกรดเทคโนโลยีสำคัญอาทิเรดาร์แบบเลเซอร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทรงพลัง ระบบควบคุมอาวุธอัจฉริยะ และเครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงทำให้สามารถรบได้ทั้งระยะไกล และไกลอย่างคล่องแคล่ว เครื่องบินถูกออกแบบตามแนวคิดเครื่องบินขับไล่หลากบทบาทที่สามารถสกัดกั้นโจมตีภาคพื้นดิน และลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ได้ในเครื่องเดียว โครงสร้างแบบปีกเดลต้า และการใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยให้เครื่องมีความคล่องตัวสูงอัตราเร่งดีเยี่ยม และสามารถเลี้ยวได้อย่างแม่นยำในสนามรบ J-14 ใช้เรดาร์ KA-7M รุ่นลารีเซอร์ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายหลายจุดในระยะไกลต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถล็อกเป้าหมายทั้งในโหมดอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้นแม้กระทั่งตรวจจับเครื่องบินล่องหนบางประเภทได้ อาวุธที่ติดตั้งได้มีหลากหลายตั้งแต่ PL-10 สำหรับการรบระยะประชิดไปจนถึง PL-15 ซึ่งมีพิสัยยิงกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีแบบเรดาร์นำวิถีแบบ RC ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวนอกจากนี้ J-14 ยังรองรับอาวุธประเภทอื่นเช่น มิสไซล์อากาศสู่พื้นระเบิดอัจฉริยะ และจรวดปล่อยนำวิถี ซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งภาคพื้นดิน และทางอากาศได้อย่างรุนแรงเครื่องยนต์ WS-10B รุ่นใหม่ที่ผลิตในจีนให้แรงขับสูงถึง 13 ตันรองรับการบินแบบ Super Cruise และทำความเร็วเกินมัค 2 ได้อย่างง่ายดายห้องนักบินมีเทคโนโลยีทันสมัยเช่นกระพักผิด ระบบเปิดและระบบควบคุมฮูตที่ทำให้นักบินสามารถสั่งการได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ เสริมประสิทธิภาพการบินและความปลอดภัยระบบป้องกันตัวของ J-10C นั้นครบครันตั้งแต่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์ Warning List 4วงเล็บเปิดโรวงเล็บปิด ระบบปล่อยเป้าหมายลงวงเล็บเปิด Chaff on Field วงเล็บปิด และระบบเตือนภัยขีปนาวุธวงเล็บเปิดมอสวงเล็บปิดซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตในสนามรบ หนึ่งในประเทศผู้ใช้งานหลักคือปากีสถาน โดยนำเข้าประจำการเพื่อเสริมสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียใต้ เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากเครื่องบินซู30 แบมแก และราเฟลของอินเดียแม้ว่า J-10C จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็มีการออกแบบให้ลดการสะท้อนเรดาร์ด้วยวัสดุพิเศษ และการเคลือบผิวที่ช่วยลดการตรวจจับได้ดีเยี่ยม ความโดดเด่นอีกประการคือการบำรุงรักษาที่ง่าย และต้นทุนในการดำเนินงานที่ต่ำกว่าคู่แข่งฝั่งตะวันตก เช่น F-16 หรือ ราเฟล ด้วยระบบภายในที่ออกแบบให้ถอดเปลี่ยนแยกชิ้นส่วนได้ง่าย และใช้ชิ้นส่วนผลิตในประเทศทั้งหมดทำให้เหมาะกับประเทศที่มีงบจำกัด J-10C ยังได้รับคำชื่นชมจากนักบินหลายประเทศถึงความคล่องตัวเหนือเครื่องบินตะวันตก โดยเฉพาะในการรบระยะประชิดด้วยระบบ fly-by-wire ขั้นสูงการจัดการเชื้อเพลิงอัจฉริยะ และโครงสร้างที่สมดุล ประเทศจีนได้นำ J-10C ออกแสดงในนิทรรศการอาวุธนานาชาติหลายแห่งทำให้ประเทศต่างๆ เช่นในตะวันออกกลาง แอฟริกาและอาเซียนเริ่มให้ความสนใจสำหรับประเทศไทย ที่กำลังมองหาเครื่องบินรบใหม่ J-10C ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ทั้งในแง่สมรรถนะเทคโนโลยีราคาจัดหาและบำรุงรักษารวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนหากไทยเลือกจัดหา J-10C เข้าประจำการอาจส่งผลต่อดุลอำนาจในอาเซียน และเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันทางเทคโนโลยีการบินครั้งใหม่ แม้ว่าเครื่องบินตะวันตกยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องพันธมิตร และเครือข่ายในท่อแต่ J-10C ได้แสดงให้เห็นว่ามีศักยภาพสูง ไม่ควรถูกมองข้ามในเวทีโลก จีนมีความสามารถในการผลิต J-10C ในจำนวนมากภายในเวลาสั้นซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในสถานการณ์ฉุกเฉิน และในอนาคตอาจมีการปรับปรุงให้รองรับระบบปัญญาประดิษฐ์วงเล็บเปิดฮาวงเล็บปิดหรือควบคุมผ่านดาวเทียมยกระดับให้เป็นเครื่องบินยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง จุดเด่นอีกด้านคือการไม่ต้องพึ่งพาระบบจากตะวันตกผู้ใช้งานสามารถอัปเกรดได้เองโดยไม่ติดลิขสิทธิ์ ส่งเสริมอธิปไตยด้านเทคโนโลยีทางทหารนักวิเคราะห์หลายประเทศยืนยันว่า J-10C มีสมรรถนะใกล้เคียงกับ F-16 บวก70 ใน 72 และเหนือกว่าในบางด้านเช่นเรดาร์ตรวจจับไกลกว่าอาวุธ PL-15 ที่เหนือกว่า -120D และ PL-10 ที่ใช้เทคโนโลยี อิมอินฟราเรดโพมิงสามารถล็อกเป้าหมายตามการเคลื่อนไหวศีรษะของนักบินทำให้ได้เปรียบแม้กระทั่งในการต่อสู้กับเครื่องบินล่องหนในด้านการโจมตีภาคพื้นดิน J-10C สามารถติดอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ และระเบิดอัจฉริยะหลายชนิดเพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญ เช่นคลังแสงฐานเรดาร์หรือสะพานได้อย่างแม่นยำการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพปากีสถานแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการหลบหลีกเรดาร์และเข้าโจมตีเป้าหมาย โดยไม่ถูกตรวจจับสำหรับไทยที่ใช้งาน F-16 อยู่ในปัจจุบัน J-10C นับเป็นคู่แข่งที่มีต้นทุนต่ำกว่า แต่ประสิทธิภาพในบางด้านกลับสูงกว่ามากหากจีนเสนอแพ็กเกจการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกนักบินหรือการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศก็อาจทำให้ไทยมีทางเลือกที่สมเหตุสมผลมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของโครงการ One Belt One Road ที่จีนพร้อมสนับสนุนการจัดหาแบบผ่อนชำระหรือแลกเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ J-10C จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงสมการอำนาจทางอากาศในศตวรรษที่ 21 เป็นการท้าทายอำนาจเดิมและสร้างทางเลือกใหม่ให้กับประเทศที่ต้องการอาวุธ ยุทธศาสตร์คุณภาพสูงในราคาที่เข้าถึงได้ โดยไม่ต้องขึ้นกับตะวันตกเพียงอย่างเดียว มันเกิดมาเพื่อเปลี่ยนเกมเปลี่ยนสมดุลและเปลี่ยนอนาคตของการสงครามทางอากาศในระดับโลกในด้านยุทธศาสตร์ระดับโลก การมีเครื่องบินรบอย่างJ-10C อยู่ในครอบครองไม่ได้เพียงแค่เป็นการเพิ่มศักยภาพทางทหาร แต่ยังถือเป็นเครื่องมือทางการทูตเชิงยุทธศาสตร์ของจีนอีกด้วย การที่จีนสามารถผลิตเครื่องบินรบชั้นนำและเสนอขายให้แก่พันธมิตรในราคาที่จับต้องได้พร้อมเงื่อนไขที่ยืดหยุ่น เช่นการผ่อนชำระการแลกเปลี่ยนทรัพยากรหรือความร่วมมือเชิงเศรษฐกิจทำให้หลายประเทศหันมาพิจารณาอาวุธจากจีนอย่างจริงจัง โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนา และประเทศที่ถูกจำกัดการเข้าถึงอาวุธจากชาติตะวันตกJ-10C ยังมีความสามารถในการเชื่อมโยงกับระบบสื่อสารรหัสลับขั้นสูงทำให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินไร้คนขับวงเล็บเปิดโยโสวงเล็บปิดหรือแม้แต่ใช้ร่วมกับระบบสอดแนมจากอากาศสู่อวกาศ เช่นดาวเทียมลาดตระเวนของจีนเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์การเชื่อมโยงนี้เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของสงครามยุคใหม่ที่เรียกว่าสงครามเครือข่ายรวม วงเล็บเปิด Network Centric Warfare วงเล็บปิดที่จีนกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องJ-10C สามารถเป็นส่วนหนึ่งของระบบนั้นได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้ จีนยังได้มีการพัฒนาชุดฝึกจำลองวงเล็บเปิด Simulator วงเล็บปิดสำหรับJ-10C ที่ล้ำสมัยสามารถฝึกนักบินให้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติการทุกสภาพสนามรบโดยไม่ต้องใช้เครื่องบินจริง ช่วยลดความเสี่ยงและต้นทุนการฝึกในกรณีของประเทศที่ไม่มีประสบการณ์การใช้งานเครื่องบินรบรุ่นใหม่ การฝึกด้วยระบบจำลองนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก และช่วยให้สามารถเข้าสู่การใช้งานจริงได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยอีกด้านหนึ่งที่ควรกล่าวถึงคือ การวางแผนระยะยาวของจีนในการสร้างเครือข่ายการบำรุงรักษาระดับภูมิภาคโดยเฉพาะในอาเซียน ตะวันออกกลางและแอฟริกาซึ่งจะมีศูนย์ซ่อมบำรุงหลักประจำภูมิภาคที่รองรับเครื่องบินรบจีนทุกรุ่น หากไทยเลือกJ-10C ก็อาจได้รับสิทธิในการเป็นเจ้าภาพศูนย์ซ่อมบำรุงแห่งหนึ่งของภูมิภาค ซึ่งนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการส่งเครื่องบินกลับไปซ่อมในจีนแล้ว ยังเป็นการสร้างรายได้จากการซ่อมบำรุงเครื่องบินของประเทศอื่นในภูมิภาคด้วยในแง่ความปลอดภัยทางไซเบอร์ J-10C ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงภัยคุกคามไซเบอร์ที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบันระบบควบคุมการบินและระบบนำวิถีของเครื่องบินมีการป้องกันหลายชั้น และไม่มีการเชื่อมต่อโดยตรงกับอินเทอร์เน็ตทำให้มีความยืดหยุ่นและปลอดภัยจากการเจาะระบบหรือการแทรกแซงจากบุคคลที่ 3 ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ประเทศผู้นำเข้าอาวุธหลายแห่งให้ความสำคัญอย่างยิ่งในส่วนของเทคโนโลยีเรดาร์ จีนกำลังพัฒนาเรดาร์เซอร์รุ่นใหม่สำหรับใช้กับเครื่องบินในอนาคต ซึ่งอาจถูกติดตั้งกับJ-10C รุ่นปรับปรุงโดยเรดาร์เหล่านี้จะสามารถตรวจจับวัตถุขนาดเล็กมากๆและสามารถแยกแยะระหว่างเป้าหมายจริงและเป้าหมายลวงได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการสื่อสารระหว่างเครื่องบินด้วยคลื่นเรดาร์ทำให้ไม่ต้องพึ่งพาวิทยุซึ่งอาจถูกดักฟังหรือตัดสัญญาณได้ง่ายอีกหนึ่งด้านที่ไม่ควรมองข้ามคือ ศักยภาพของJ-10C ในการเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองกำลังระหว่างประเทศแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระบบเนโตแต่จีนมีการพัฒนาโปรโตคอลการสื่อสารร่วมและระบบควบคุมที่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับมาตรฐานสากล ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถเข้าร่วมปฏิบัติการผสมเช่นภารกิจสันติภาพการฝึกซ้อมร่วมหรือการบรรเทาภัยพิบัติได้อย่างยืดหยุ่นในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การตัดสินใจเลือกจัดหา J-10CE ยังสะท้อนถึงแนวโน้มของประเทศต่างๆ ที่หันมาเพิ่มพูนความร่วมมือกับจีนในด้านความมั่นคงมากขึ้น จีนไม่เพียงแต่ขายเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังเสนอความร่วมมือในรูปแบบต่างๆ อาทิการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกอบรมร่วมการแลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ และการร่วมพัฒนาอาวุธทำให้ผู้ซื้อมีโอกาสพัฒนาขีดความสามารถของตนเองในระยะยาวปัจจุบัน J-10CE ยังอยู่ในสายการผลิตอย่างต่อเนื่อง และมีการปรับปรุงสมรรถนะเป็นระยะเช่นการลดรอยเรดาร์ให้ต่ำลงยิ่งกว่าเดิม การเพิ่มระบบเรดาร์เข้ามาช่วยในการตัดสินใจของนักบิน หรือการติดตั้งระบบควบคุมอาวุธแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นแนวทางที่หลายประเทศกำลังมุ่งไปในอนาคต แนวโน้มนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกองทัพจีนที่เน้น สงครามอัจฉริยะหรือ Intelligence Warfare ซึ่งใช้เทคโนโลยีขั้นสูงควบคู่กับความสามารถของมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในเวทีโลกจะยังมีข้อกังขาบางประการเกี่ยวกับเทคโนโลยีของจีน แต่ความสำเร็จของ J-10CE ในการเข้าประจำการในปากีสถาน และความสนใจจากหลายประเทศได้แสดงให้เห็นว่า จีนสามารถพัฒนาอาวุธที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับมหาอำนาจตะวันตกได้จริง และที่สำคัญสามารถเสนอในราคาที่จับต้องได้มากกว่า พร้อมเงื่อนไขที่ยืดหยุ่นกว่ากล่าวได้ว่า J-10CE ไม่ได้เป็นเพียงสินค้าส่งออกทางการทหารของจีน แต่เป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของศูนย์กลางอำนาจจากตะวันตกสู่ตะวันออก ในขณะที่ประเทศต่างๆ ทั่วโลกกำลังมองหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงบำรุงรักษาง่าย ใช้งานได้หลากหลาย และไม่ผูกพันทางการเมืองมาก จนเกินไป J-10CE ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่น และไม่ควรถูกมองข้ามดังนั้น หากมองในแง่ยุทธศาสตร์ระยะยาวประเทศไทยหรือประเทศอื่นในอาเซียนที่เลือกจัดหา J-10CE อาจไม่เพียงแต่ได้รับอาวุธที่ทันสมัยในราคาที่เหมาะสมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่ความร่วมมือที่กว้างขวางมากขึ้นกับจีนทั้งในด้านความมั่นคง เทคโนโลยีและเศรษฐกิจซึ่งจะส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคนี้อย่างมีนัยสำคัญ และอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ในอนาคตอันใกล้อย่างชัดเจน